นี่นะคะ วันนี้ที่มาม่าไปซื้อมา อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าช้อปปิ้งซื้อกับข้าวนะคะ ตะกร้ามีตะกร้าก็สะดวกค่ะ ไม่ต้องเอาถุงพลาสติกไป แล้วก็ไม่ต้องซื้อถุงพลาสติกของซูเปอร์ด้วยนะคะ เพราะว่าแพงค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนโนโนะมาม่าเองค่ะ เดี๋ยววันนี้นะมาม่าจะพามาเปิดตะกร้าช้อปปิ้งกับข้าวประจำสัปดาห์ค่ะว่าวันนี้มาม่าไปช็อปอะไรมาบ้างนะคะ ทั้งหมดในตะกร้านี้นะคะ 3,546 เยนค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าสัปดาห์นี้มาม่าได้อะไรมาบ้าง อย่างแรกนะคะ กวางตุ้งค่ะ โคมัสึนะนะคะ ผักกวางตุ้งญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็อันนี้ผักปังค่ะ ผักปัง มาม่าจะเอามาแกงเลียงนะคะ แล้วก็ต้นหอมญี่ปุ่นค่ะ ต้นหอมเนกิค่ะ เห็ดไมตาเกะนะคะ เห็ดมัชรูมค่ะ 122 เยนนะคะ ยังไม่รวมภาษีก็ประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ ถั่วงอกนะคะ 19 เยนนะคะ ปาปริก้าสีเหลืองค่ะ ปาปริก้าก็ 99 เยนนะคะ 30 บาท แล้วก็กะหล่ำปี 1 หัวค่ะ กะหล่ำปีวันนี้ 116 เยนก็ประมาณ 30 กว่าบาทนิดๆค่ะ
ในส่วนของผักก็จะซื้อแค่นี้นะคะ อาทิตย์นี้เพราะว่า ผักสลัดมะเขือเทศ แล้วก็ผักอื่นๆก็มีปลูกไว้นะคะ ต้นหอมเล็กมาม่าก็ปลูกกินเองนะคะ ก็เลยไม่ต้องซื้อผักเยอะนะคะ ก็ซื้อแค่นี้เองค่ะ
ต่อมานะคะก็จะเป็นผลไม้นะคะ อาทิตย์นี้ซื้อนี่ค่ะ โมโมะค่ะ โมโมะ มาม่าอยากกินนะคะ เดินผ่านแล้วมันหอมมากๆค่ะ ลูกพีชค่ะ โมโมะ 4 ลูกนะคะ 500 เยนค่ะ ก็ประมาณ 150 บาทค่ะ แล้วก็นี่ค่ะนมเปรี้ยวนะคะ นมเปรี้ยวของโนโนะค่ะ ได้ลดราคามานะคะ 128 เยน 4 กล่องค่ะ ก็เกือบๆประมาณเท่าไหร่เนี่ย เกือบๆจะ 40 บาทนะคะ ก็กล่องละ 10 กว่าบาทนิดๆค่ะ กับ ยาคูค่ะ ยาคู มาม่าเรียกยาคูนะคะ ตั้งแต่สมัยตอนเป็นเด็กๆชอบกินมากอยู่ที่ไทยค่ะ โนโนะก็ชอบกินก็เลยซื้ออันนี้มา 8 ขวด 99 เยน 30 บาทค่ะ อันนี้นิโกมินะคะ หรือว่า เครื่องในต้มมิโซะของญี่ปุ่นนะคะ ป๊าป๊าชอบมาก เอามาเป็นโอซึมามิ กับแก้มนะคะ แล้วก็กินกับข้าวสวยก็อร่อยค่ะ อันนี้เราแค่เอามาอุ่นนะคะ แล้วก็ ก่อนกินโรยหน้าด้วย ต้นหอมซอยค่ะ อร่อยมากๆค่ะ 500 เยนนะคะ 150 บาทค่ะ อันนี้หมู3ชั้นสไลด์นะคะ 1 แพ็ค 276 เยนค่ะ รวมภาษีแล้วก็เกือบๆ 90 บาทเนาะ มาม่าจะเอามาทำหมูปิ้งค่ะ หมูปิ้งอยากกินนะคะ กับข้าวเหนียวอร่อยอร่อย อันนี้เป็นไอเทม ทุกอาทิตย์ก็ว่าได้นะคะ เนื้อสะโพกไก่ค่ะ เป็นเนื้อสะโพกไก่ที่นำเข้ามาจากประเทศไทยของเรานะคะ สนับสนุนของไทยค่ะ แพ็คนี้ครึ่งกิโลนะคะ 394 เยนก็ 120 บาทค่ะ อร่อยค่ะ มาม่าว่ามันอร่อยกว่าไก่ของญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ นี่ค่ะ จะเอามาทำชาชูใส่โอเบนโตะให้ป๊าป๊านะคะ เป็นเนื้อหมูที่ใช้สำหรับทำทงคัตสึค่ะ แต่มาม่าจะเอามาทำเป็นชาชูค่ะ แพ็คนี้นะคะ 268 เยนก็เกือบๆ 90 บาทค่ะ กับ เบคอนค่ะ เบคอนเอามาไว้สำหรับใส่สปาเกตตี้หรือว่าป๊าป๊าชอบเอามา อะไรนะ ย่างกับกระทะแล้วก็กินกับข้าวสวยร้อนๆค่ะ อันนี้ก็เห็นหลายๆคนบอกว่ามันอร่อยมากๆ เป็นเส้นขนมจีนที่ต้มมาแล้วนะคะ หลายๆคนบอกว่าเหมือนเส้นขนมจีนที่เมืองไทยมากๆมากๆ เจอลดราคาพอดีค่ะ ก็เลยจะซื้อมาลองชิมดูนะคะ 128 เยน ก็ประมาณ 40 กว่าบาทค่ะ
เต้าหู้นะคะ เต้าหู้โมแมง เต้าหู้แข็งนะคะ เอามาใส่กับ ต้มเครื่องในเมื่อกี้นะคะ จะอร่อยมากๆค่ะ และสุดท้ายก็เป็น ไก่ชุบเกล็ดขนมปังทอดนะคะ ได้ลดราคามา ตอนแรกมาม่าว่ามาม่าจะเอามากินเป็นมื้อเที่ยง แต่พอดีเปลี่ยนใจนะคะ กลับมาถึงบ้านรู้สึกอยากกินอะไรที่มันแซ่บๆ ก็เลยตำส้มตำกินไปนะคะ อันนี้เดี๋ยวก็ไปเป็นมื้อเย็นแทนค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะกับข้าวสำหรับอาทิตย์นี้นะคะ แล้วก็มี ยังเหลืออีกถุงนึงนะคะ ถุงนั้นจะเป็นอีกร้านหนึ่งค่ะ จะเป็นของใช้ภายในบ้านกับ นมค่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะว่าอีกถุงหนึ่งได้อะไรมาบ้าง
ก็จะมีประมาณนี้นะคะ ผักผลไม้เนื้อสัตว์ต่างๆ ประมาณนี้เลยค่ะ 3,546 เยนนะคะ ก็ คิดเป็นเงินไทยก็เกือบๆ 1,200 บาทนะคะ